นี่คือการรีวิวร้านเวลเซฟเฟอร์นิเจอร์
ดูรักษามันตัวหกตัวมันบ่
ครับที่จะใส่วะมา มาดูสินค้ามาดูสินค้านะ ที่นี่เราเป็นเวลเซฟเฟอร์นิเจอร์ เวลเซฟเฟอร์นิเจอร์นะคะ สินค้าไม่ให้เลือกหลากหลายแอร์เย็นเย็น เวลาน้องหญิงมาเวลเซฟน้องหญิงรู้สึกว่าน้องหญิงชอบเวลเซฟมากเพราะแอร์เย็นมากเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตู้เซฟมาใหม่ของเซฟดิจิตอลเดี๋ยวมาดูกัน
วันนี้น้องหญิงอยู่ร้านเวลเซฟเฟอร์นิเจอร์
ร้านอยู่ติดถนนมิตรภาพร้านเจ้าค่ะ
อยู่ตรงข้ามแมคโครสาขาใหญ่ น้องหญิงจะมารีวิวตู้เซฟตัวใหม่ เป็นตู้เซฟดิจิตอลกันไฟถึง1 ชั่วโมง อยู่ด้านหลังนะเจ้าค่ะ
เราจะเดินผ่านตู้ชัวร์นะคะ อันนี้นะเมตร20นะคะชุดครัวนะคะ เป็นตัวเดียวกันเลย แล้วก็ในมิน60มี2ตัวนี้ ถ้าสนใจมาทางที่เวลเซฟด้วยนะคะ มาจะมาดูข้างหลัง เข้ามาเข้ามาอิเล็กทรอนิกส์จากชัวร์เฟอร์นิเจอร์ อันนี้คือสต็อกของเราเพิ่งมาถึงเอง อันนี้สต็อกเพิ่งมาถึงเห็นไหมแพ็คอย่างดีเลิศ72 กิโลนะคะรุ่นนี้วิธีใช้งานใช้ยังไงบ้าง วิธีใช้งานใช้ยังไงบ้าง อันนี้นะคะ อันนี้คู่มือการใช้งาน เขาจะมีกุญแจให้สามดอกนะคะ วิธีเปิดนะคะ นี่เปิดมันอย่างนี้ ใช้ปิดอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ข้อมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง เวลาเราจะปิด สมมติ เวลาเราจะปิดเนี่ยเราสามารถปิดได้เลย มันก็จะเด้งขึ้นมา เห็นปะ เวลาเราจะปิดตู้สามารถใช้นิ้วมือสแกนลายนิ้วมือได้ ตัวนี้เห็นไหม เนี่ย แล้วก็มีสัญญาณการขโมยได้ด้วยนะคะ เราจะสอนวิธีตั้งค่ะ วิธีการตั้งรหัสตู้เซฟนะคะ ตั้งรหัสตู้เซฟก็คือ เราได้กุญแจมาแล้ว เปิดฝาเรียบร้อยนะคะ เราก็เสียบกุญแจเข้าไป ตรงนี้มันใช้ง่ายมากแม่จะบอกว่า กดหมุนเปิดปุ๊บแล้วก็เปิดได้เลยอ่ะแพนกล้องเข้ามาข้างในค่ะ ตัวนี้ใช้ถ่านอัลคาไลน์4ก้อนนะคะ ปุ่ม reset เราอยู่ตรงนี้ สังเกตเลย บางตู้เซฟเขาอยู่ฝั่งนี้ แล้วแต่ตรงนี้ได้เลย กดปุ่มตัวนี้แช่ไว้นะคะ มันก็จะขึ้นปุ๊บตรงรหัส4 ถึง 8 หลักนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วก็จะกด1 2 3 4หรือแต่รหัสแล้วก็ล็อกอย่างนี้ อันนี้คือ
ในกรณีกดรหัสผิด 5 ครั้ง
อยู่ในบ้านอย่างดัง วิธีแก้ก็ปล่อยสักพักมันก็จะดับ หรือว่าเราใช้กุญแจเปิดสัญญาณการขโมยขึ้นนะคะ เราต้องดูจังหวะก่อนจะตั้งรหัสใหม่ เราต้องดูตรงนี้ให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะคะ มันทั้งหมดอยู่ที่135 วินาทีนะคะ รอจนกว่ามันจะเสร็จแล้วก็ค่อยสามารถที่จะตั้งรหัสได้ค่ะ มา reset ใหม่ reset ใหม่ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ กดตัวนี้ที่แช่ไว้นะนี่ปุ่มสีนี้นี่ใกล้ๆดำๆเนี่ยตรงนี้ กดแช่ไว้ รหัสก็จะ reset ทั้งใหม่หมดเสร็จแล้วแล้วก็มันเขียวปุ๊บแล้วก็มาตั้ง 1 2 3 4 4 ถึง 8หลักก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราต้องการเปิดตู้เซฟ แต่ไม่ให้คนอื่นมองเห็นรหัสลับของเรานะคะ น้องหญิงจะบอกว่า มาซูมใกล้ๆเห็นคำว่าล็อกตัวนี้ไหมคะ ให้กดตัวนี้ก่อนนะ กดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็สามารถกดรหัสได้เลย เนี่ย เขียวคือเปิดได้ อันนี้คือเรียบร้อย อันนี้สูตรของการตั้งรหัสตู้เซฟต่อไป เราจะมาบอกวิธีการตั้งรหัสนิ้วของเราตู้เซฟ 72 กิโลนะคะ เราจะบอกว่าสามารถตั้งรหัสนิ้วมือได้ถึง 80 ลายนิ้วมือ เราจะบอกวิธีทำนะคะ ให้กดปุ่ม reset คือตรงนี้เหมือนเดิม กดปุ่ม reset ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะกดตรงนี้นะ
กดครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องกดแช่
เสร็จแล้วก็เอามือมาแปะตรงนี้ เห็นไหมแปะจนขึ้นจะสีเขียวแล้วก็ปิด หลังจากนั้นถ้าเราจะเปิด ง่ายนิดเดียวค่ะ ง่ายได้ แต่จะเอานิ้วชี้ต้องทำเหมือนเดิมก็กด reset
ให้กดปุ่มรีเซ็ตอีกครั้งและเอานิ้วชี้มาทาบตรงนี้นะคะจนกว่าจะขึ้นสีเขียว
แล้วก็เอานิ้วมาทาบ ก็เหมือนเดิม แต่ถ้าเราจะล้างข้อมูลทั้งหมดก็สามารถที่จะ
ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถ้าต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดให้เอากดปุ่มรีเซ็ตแช่ไว้จนกว่าจะดัง2ครั้งนะคะ
กดปุ่ม reset ตรงนี้ แช่ไว้แล้วก็จะหายเลย
เป็นอันเสร็จค่ะ
เอามาไฟ LED เห็นปะคะ มีไฟ
คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายกับน้องสาวจ้า เดี๋ยวมารีวิวใหม่จ้า